จากผลการประเมินและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาตามเกณฑ์การประเมินมาตรฐานอาชีวศึกษา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในภาพรวมของวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมาตรฐานการศึกษาทั้งหมด สาม มาตรฐาน มีประเด็นการประเมินทั้งหมด สิบ ประเด็น โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณลักษณะของผู้สำเร็จการศึกษาอาชีวศึกษาที่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ความรู้ของผู้สำเร็จการศึกษาอาชีวศึกษา สถานศึกษามีการดำเนินการด้านการจัดการความรู้ของผู้สำเร็จการศึกษาเป็นไปตามแผนปฏิบัติงานและเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ดังนี้ มีการพัฒนาสมรรถนะผู้สำเร็จการศึกษาในหมวดวิชาสมรรถนะแกนกลาง โดยการจัดทำโครงการที่สอดคล้อง ได้แก่ หนึ่ง โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาไทย สอง โครงการส่งเสริมทักษะและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนทางประวัติศาสตร์ สาม โครงการส่งเสริมการเรียนรู้และกระตุ้นการใช้ภาษาอังกฤษ มีการประเมินมาตรฐานวิชาชีพของผู้สำเร็จการศึกษา วิทยาลัยมีการวางแผนในการประเมินมาตรฐานวิชาชีพให้กับผู้สำเร็จการศึกษา โดยจัดทำโครงการทดสอบมาตรฐานวิชาชีพซึ่งมีหลายแผนกวิชาที่ดำเนินโครงการนี้ประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่องทุกปี การทดสอบหรือประเมินสมรรถนะบุคคลของผู้สำเร็จการศึกษา วิทยาลัยมีการวางแผนทดสอบหรือประเมินสมรรถนะบุคคล โดยจัดทำโครงการที่สอดคล้องได้แก่ โครงการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านอาชีวศึกษา วีเน็ต ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ทักษะและการนำไปประยุกต์ใช้ของผู้สำเร็จการศึกษาอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรมีการดำเนินการส่งเสริมทักษะและการประยุกต์ใช้ของผู้สำเร็จการศึกษาเป็นไปตามแผนปฏิบัติงานและเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ดังนี้ มีการพัฒนาสมรรถนะผู้สำเร็จการศึกษาในหมวดวิชาสมรรถนะอาชีพ มีการวางแผนด้วยการจัดทำโครงการที่สอดคล้องได้แก่ หนึ่ง โครงการส่งเสริมผู้ประกอบการใหม่ เอ็น อี ซี เพื่อพัฒนาทักษะวิชาชีพ สอง โครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการวิชาชีพบัญชี สาม โครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะผู้เรียนยุคใหม่ทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล สี่ โครงการส่งเสริมผู้ประกอบการใหม่ เอ็น อี ซี เพื่อพัฒนาทักษะวิชาชีพการตลาด ห้า โครงการส่งเสริมการหารายได้ระหว่างเรียน ตลาดนัด เค พี ที Happy Land มีการประกวดหรือแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทักษะวิชาชีพพื้นฐาน มีการส่งเสริมการประกวดหรือแข่งขันในระดับสถานศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ มีการพัฒนาสมรรถนะในการเป็นผู้ประกอบการหรือประกอบอาชีพอิสระ ได้ดำเนินการพัฒนาคุณลักษณะผู้สำเร็จการศึกษาประกอบด้วย สี่ โครงการ ดังนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมความรู้การประกอบอาชีพอิสระ และการประกอบธุรกิจร้านกาแฟ สอง โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการอบรม การเขียนแผนธุรกิจ สาม โครงการการคัดเลือกแผนธุรกิจ สี่ โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้วยการศึกษาดูงาน มีการทดสอบหรือประเมินสมรรถนะของบุคคล ผู้สำเร็จการศึกษาตามมาตรฐานอื่นๆ ผู้สำเร็จการศึกษาได้เข้าทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ และมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพ ศูนย์ฝีมือแรงงาน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม คุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้สำเร็จการศึกษาอาชีวศึกษา การพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์เพื่อให้ผู้เรียน และผู้สำเร็จการศึกษาเป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข มีความรับผิดชอบ มีจิตอาสาผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ตามแนวทางการจัดกิจกรรมขององค์การนักศึกษาวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย อวท และผ่านการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นไปตามแผนปฏิบัติงานและเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ ผลสัมฤทธิ์ของผู้สำเร็จการศึกษาอาชีวศึกษา สถานศึกษามีผลสัมฤทธิ์ของผู้สำเร็จการศึกษาเป็นไปตามแผนปฏิบัติงานและการดำเนินการเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือและแนะแนวผู้สำเร็จการศึกษา เช่น ระบบครูที่ปรึกษา โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียนนักศึกษา โครงการปฐมนิเทศนักเรียนนักศึกษา การมีงานทำและศึกษาต่อของผู้สำเร็จการศึกษาภายในระยะเวลาหนึ่งปี วิทยาลัยได้ติดตามผู้สำเร็จการศึกษาด้วยแบบสอบถามแบบฟอร์ม Google Form การกรอกข้อมูลในระบบ วี คอป ของครูที่ปรึกษาและแผนกวิชา มาตรฐานที่สอง การจัดการอาชีวศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง หลักสูตรอาชีวศึกษา สถานศึกษามีการพัฒนาการจัดการอาชีวศึกษา ด้านหลักสูตรอาชีวศึกษา มีการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะอย่างเป็นระบบ และมีการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะโดยการปรับปรุงรายวิชาเดิม หรือกำหนดรายวิชาเพิ่มเติม ให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติงานและเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง การจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษา สถานศึกษามีการดำเนินการเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษาเป็นไปตามแผนปฏิบัติงานและเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่า หนึ่ง สถานศึกษามีการพัฒนาคุณภาพแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยครูผู้สอนได้วิเคราะห์หลักสูตร รายวิชา จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ในรูปแบบการเรียนรู้สู่การปฏิบัติ และกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น พี เจ บี แอล Active Learning สเต็ม Education Work Integrated Learning เป็นต้น สอง มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกประสบการณ์สมรรถนะวิชาชีพ หรือฝึกอาชีพ สาม มีครูที่มีคุณวุฒิทางการศึกษาตรงตามสาขาวิชาที่สอน มีเทคนิควิธีการสอนที่หลากหลาย มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง ใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษาในการจัดการเรียนรู้และทำวิจัย เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้และแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอน สี่ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนที่เหมาะสม โดยครูผู้สอนมีการจัดทำข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำข้อมูลเอกสารประจำชั้นเป็นปัจจุบัน มีการใช้เทคนิควิชาการบริหารจัดการชั้นเรียน ให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีวิธีการเสริมแรงจูงใจให้ผู้เรียน มีครูผู้สอนที่มีการช่วยเหลือดูแลผู้เรียน ด้านการเรียนและด้านอื่นๆ ห้า สถานศึกษามีครูผู้สอนที่จัดทำแผนพัฒนาตนเอง และเข้าร่วมการพัฒนาวิชาชีพ และนำผลจากการพัฒนาตนเอง และการพัฒนาวิชาชีพไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน หก สถานศึกษามีห้องเรียนและห้องปฏิบัติการ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างพอเพียง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม การบริหารจัดการสถานศึกษาสถานศึกษามีการดำเนินการเกี่ยวกับการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติงานและเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษามีการดูแลผู้เรียน โดยมีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการนิเทศการฝึกงาน และการนิเทศการเรียนร่วมกันอย่างต่อเนื่อง สอง สถานศึกษามีอาคารสถานที่ ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และสิ่งอำนวยความสะดวกในการให้บริการเพียงพอต่อความต้องการ และการพัฒนาดูแลสภาพแวดล้อมภูมิทัศน์ของสถานศึกษาให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สาม สถานศึกษามีระบบไฟฟ้า ระบบประปา ระบบคมนาคม ระบบการสื่อสาร รวมถึงการจัดการระบบรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ สถานศึกษามีห้องสมุดหรือศูนย์วิทยาบริการ เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้เพื่อใช้ในการสืบค้นข้อมูล ห้า มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานประกันคุณภาพ จัดประชุมทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิทินปฏิบัติงานประจำปี รายงานการประเมินติดตาม ตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎกระทรวง ตามหลักเกณฑ์ การประกันคุณภาพสถานศึกษา พร้อมเสนอรายงานตามแผนพัฒนาการจัดการของสถานศึกษา หก มีรายงานการใช้ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสำหรับการบริหารจัดการภายในสถานศึกษาครบทุกฝ่ายอย่างมีประสิทธิภาพ มีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมภายในสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ การนำนโยบายสู่การปฏิบัติ วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรมีความสำเร็จในการดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาตามนโยบาย มีแผนพัฒนาการจัดการศึกษาเป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาดังต่อไปนี้ หนึ่ง ได้ดำเนินการขออนุญาตจัดการเรียนการสอนในระบบทวิภาคีจำนวน สี่ หลักสูตร คือ หนึ่ง สาขางานเทคนิคยานยนต์ สอง สาขางานเครื่องมือกล สาม สาขางานไฟฟ้ากำลัง และ สี่ สาขาหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ สอง สถานศึกษามีการสร้างและพัฒนาผู้ประกอบการ โดยการจัดฝึกอบรมด้านการส่งเสริมการเป็นผู้ประกอบการ สาม มีผู้เรียนเข้าร่วมการพัฒนาสมรรถนะตามมาตรฐานอื่นๆ โดยการเข้าทดสอบฝีมือกับสำนักทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ คือ หนึ่ง สาขาช่างติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคาร ระดับหนึ่ง สอง สาขางานบริการยานยนต์ อาชีพซ่อมบำรุงทั่วไป ระดับสอง สาม สาขาช่างควบคุมเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี ระดับหนึ่ง สี่ สาขาช่างเทคนิคเครื่องกัดอัตโนมัติ ระดับหนึ่ง สี่ สถานศึกษามีกิจกรรม บริการชุมชนและจิตอาสา สาม ภารกิจ คือ หนึ่ง บริการซ่อมประกอบบำรุงรักษา จำนวน สิบสี่ โครงการ สอง บริการสร้างอาชีพใหม่ ออกให้บริการจำนวน หนึ่ง โครงการ และ สาม บริการพัฒนานวัตกรรมต่อยอดทางธุรกิจ ออกให้บริการจำนวน หนึ่ง โครงการ การบริการชุมชนตามโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center ได้ให้คำแนะนำถ่ายทอดความรู้แก่ประชาชน ให้รู้จักวิธีการใช้งาน การดูแลรักษา และพัฒนาทักษะช่างชุมชน นอกจากนี้ยังทำให้เกิดความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาและชุมชน ในการสร้างเครือข่ายถ่ายทอดความรู้พัฒนาสุขอนามัยพื้นฐาน มาตรฐานที่ สาม การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ สอง ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง ความร่วมมือในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ หนึ่ง สถานศึกษามีการสร้างความร่วมมือและระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายกับบุคคล ชุมชน องค์กรต่างๆ ในการจัดการศึกษา การจัดทรัพยากรทางการศึกษา กระบวนการการเรียนรู้ การถ่ายทอดเทคโนโลยี การบริการทางวิชาการและวิชาชีพ โดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม สถานศึกษามีผู้เรียนตามจำนวนที่ต้องเข้าร่วมกิจกรรมในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ สี่ โครงการ ได้แก่ หนึ่ง โครงการออมสินอาชีวะสร้างอาชีพชุมชน สอง โครงการบูรณาการพัฒนาทักษะวิชาชีพกับการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาชีวศึกษา ฟริกอิก จิตอาสา ณ ที่ทำการกองทุนหมู่บ้านและชุมชน เมืองหนองกอง ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร สาม โครงการอาชีวะอาสาพัฒนา ซ่อมแซมลานอเนกประสงค์ โรงเรียนบ้านสุขสำราญ อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร และ สี่ โครงการอาชีวะร่วมด้วยช่วยประชาชน ในเทศกาลปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง สถานศึกษามีความร่วมมือกับสถานประกอบการ หน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาทักษะทางวิชาชีพให้กับผู้เรียน ในการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี พบว่า สี่ สาขางานที่เปิดหลักสูตรทวิภาคี ได้แก่ สาขางานเทคนิคยานยนต์ สาขางานเครื่องมือกล สาขางานไฟฟ้ากำลัง และสาขางานหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ สาม สถานศึกษามีการระดมทรัพยากรเพื่อการจัดการเรียนการสอน มีความร่วมมือกับสถานประกอบการและหน่วยงานอื่นๆที่เข้ามาร่วมจำนวน หกสิบ แห่ง มีการจัดให้มีครูพิเศษ ครูภูมิปัญญาท้องถิ่น ครูผู้เชี่ยวชาญ ผู้ทรงคุณวุฒิในสถานประกอบการภายในประเทศ ร่วมพัฒนาผู้เรียน มีการระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาการจัดการของสถานศึกษา เช่นงบประมาณ ทุนการศึกษา วัสดุอุปกรณ์ ครุภัณฑ์ ปรากฏผลออกมาเป็นรูปธรรม โดยได้รับการจัดสรรงบประมาณและแหล่งเงินทุนจากภายนอก ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย เช่น ครูพิเศษ ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สอง คน ทุนการศึกษาจำนวน ยี่สิบสี่ ทุน วัสดุฝึก ท่อเหล็ก จำนวน สี่ ตัน และครุภัณฑ์จำนวน สิบสาม รายการ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง นวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ งานสร้างสรรค์และงานวิจัย สถานศึกษามีความตระหนักในการพัฒนานวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ งานสร้างสรรค์และงานวิจัย ในแผนพัฒนาสถานศึกษา แผนปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก มีการประกวดนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ งานสร้างสรรค์หรืองานวิจัย มีการสรุปเล่มรายงานผลการดำเนินงาน แต่ละโครงการ แต่ละกิจกรรม เอกสารหลักฐานในเล่มรายงานต่างๆ ส่งผลให้สถานศึกษา มีการดำเนินการในการส่งเสริมสนับสนุน ให้มีการจัดทำนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์ หรืองานสร้างสรรค์ หรืองานวิจัย เป็นไปตามแผนปฏิบัติงาน มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอาชีวศึกษา พี ดี ซี เอ นั่นคือมีการวางแผน มีการดำเนินงานตามแผน มีการติดตามประเมินผล และมีการปรับปรุงและพัฒนา วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร โดยความร่วมมือจากทีมผู้บริหาร บุคลากร ครู อาจารย์ และนักเรียนนักศึกษา ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถทุกภาคส่วน เพื่อการพัฒนาผู้เรียน การพัฒนาองค์กรให้มีมาตรฐาน ทำให้มีความเจริญรุ่งเรือง พัฒนาวิทยาลัย พัฒนาจังหวัด และพัฒนาประเทศชาติสืบต่อไป